<laughs>
ไปเดี๋ยวต้นใจฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาลีร้อยแปดอาชีพนะคะ วันนี้พามาดูนก นกยูงนะ <laughs> นกยูงของพี่หลีนะคะที่
เสร็จแล้ว
อ่าวันก่อนนี้ถ่ายคลิปลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เสร็จสมบูรณ์แล้ว พอดีเสียงเพลงมันดังนะคะ ข้างบ้านก็เลยติดตัดเสียงออกไปก็เลยได้ทำคลิปสั้น ๆ วันนี้นะคะ เงียบสงบค่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูกันเต็มๆนะคะ พี่หลีก็ใส่ขนหน้าอกแล้วนะคะ นกมีขนด้วยนะคะ นี่ สวยไหมคะทุกคน นกมีขนค่ะ นกมีขน หันฝั่งนู้นหน่อยค่ะ ว้า สวยจัง สวยจังทุกคน
แต่ไปลุยขึ้นมานะครับ
<laughs> ไม่รู้จะขึ้นไหมคะตัวนี้
วันนี้ถ้าเด็ดดีๆที่ต้องการเดี๋ยวลองเลย
ตัวนี้เน้นเน้นโชว์ไม่เน้นขึ้นนะคะ อันนี้คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ หามาติด นี่ประมาณนี้นะคะถ่ายให้ดู
เดี๋ยวลองดึงลองดึงอะไรเดี๋ยวใส่ปรุงได้จุงเลย
ผูกสายชุงแล้วนะคะ ลองโยนให้ดูหน่อยค่ะ
นักวัวแต่ว่าแต่เวลาติดลมก็น่าไม่รู้อยู่มันคุยเรา
มันขึ้นยากนะนกลักษณะแบบนี้ทุกคน
ขึ้นยากับแต่ถ้าขึ้นนะถือว่าฟ้านครับ
<laughs>
อะไรกับป่านักวัวแต่ว่าไม่รู้ลมกันเลยไปเล่กับ
โอ้ โอ้ ขึ้นอยู่นะพี่นะ เหมือนจะขึ้น <laughs>
ว่านั่นขึ้นกันลงเอ้ยเดี๋ยวถ้าลมดีๆ
เหมือนจะขึ้นอยู่นะ โอ้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะไปสงขลานะคะ ไปเขามีงานอะไรนะพี่งานเกษตรผลไม้เหรอ แล้วก็มีการโชว์ว่าวด้วย มีหลายงานอยู่เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ โอ้แต่ขึ้นนี่ลอยเลยเลย
เออเจียวไปเจียวมา
เอาไปเล่นให้ดู เล่นให้ดูอีก เอาคลิปให้ได้สักห้านาทีอะ
หัวมันนี่รอลมมาครับแต่ถ้ามันติดลมนะผมว่าทำปีกไม่ปีกไม่แข็งกันนะ
นู้นไปเล่นไกลๆ ฝนเพิ่งจะตกไปนะคะทุกคน ฝนเพิ่งจะหยุดไป มืดมากค่ะ ไม่รู้สงขลาฝนตกหนักไหม
เหมือนนกนกยุงหรือว่าไก่ว่าครับ ผมเห็นเลย
<laughs> ว่า เออไก่ฟ้ามากกว่าพี่ไม่น่าตั้งชื่อนกยูงเลยน่าจะตั้งชื่อว่าไก่ฟ้า
ไอ้ยาวแล้วมันร้อนด้วยอย่างนี้น้องเลยอะอะไรนะ
ว้า <laughs> เอาเล่นโชว์หน่อย <laughs>
แบบที่แบบที่เหนื่อยแล้ว ได้ละ
ไม่เดี๋ยวน้องไปถ่ายทางนู้นมั่งให้เห็นทางหลัง
อ่ะ
พี่
อ๋อเออ
พี่ก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละแต่น้องจะถ่ายทางหลังไง
เออเอออะไรจะมามันกิน
นี่พี่เล่นจากทางนู้นมาทางนี้ก็ได้
เอาน้ำยศลงเลย
เอาน้ำหยดลง ไม่ใช่พี่ไปยืนทางนู้นดีกว่า
ไหนกันเนี่ย
มันถูกไอใบสตอมันฝนมันเพิ่งตกนะคะทุกคน มันไปยืนตรงที่ไม่มีต้นไม้เลย
เออมันแรงเลยนะ
มันไม่ได้นะทุกคนดูข้างหลังดูข้างหน้าก็ได้ หมายถึงว่าพี่ทำจากตรงเนี้ย พี่ทำจากฝั่งน้องนี่ เออหันไปทางนู้น เออ เออแบบนั้นเลยเข้าใจยากไหม เอา เออเอาว้าว
ลุ้นให้ขึ้นนะครับลุ้นให้ขึ้นนะครับ
ลุ้นให้ขึ้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเดี๋ยวจะลงคลิปนี้ก่อนนะคะเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวเราก็จะไปปล่อยกันที่สงขลานะ
ที่ริมเล่ลงเลย
แต่ถ้าว่าฝนตกก็คงจะไม่ได้เล่นนะทุกคนนะ
เอาสั้นๆอ่าหน้าหน้าแรงเลยนะ
เนี่ยเมื่อกี้นี้ อ่ะ
น้ำยศลงไม่เบื่อ
น้ำหยดจากไอเนี่ย
แล้วต่อ
เราสตอเอาเอาอีกสักทีเอาโชว์หน่อยมันไม่ได้ห้านาทีทีคลิปอะ <laughs> คลิปอย่างน้อยๆได้สักห้านาทีอ่ะ
อย่างนี้อะไรกับท่านผู้ชม
<laughs>
ไม่ต้องตกใจห้างไหมกับป้านักว่าเราคิด
เอา
เย่ ไอ้ต้องได้เองกับตัวนี้ผมนักไว้แล้ว
ตัวนี้ไม่ต้องใส่แอกนะคะขอดูชัดๆหน่อยค่ะไม่เล่นแล้วเอาเดี๋ยวขอดูชัดๆค่ะ ขอดูชัดๆค่ะ
ไม่ต้อง
พี่ลีจับอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวไม่ จะถ่ายข้างๆ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน
เดี๋ยวโยนให้ดูนะครับว่าไม่ต้องได้เองพี่พี่รีบอ่ะไม่รู้นักวัวไปตรงนี้มาแต่นักวัวก็ท่วงแต่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโยนให้ดูนะครับ
เอา
น่าจะพอดีนะครับ
ไม่เห็นเอาไหมเอาไหมเอาไหม
พี่รีบอ่ะน่าพอดีเลย นักวัวพอดี ผมไม่เน้นได้เองนะครับมันได้ลำบาก
อืมตัวนี้ไม่เน้นใส่แอกนะคะไม่เน้นใส่แอก เน้นเล่นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยว อ่ะคลิปนี้จะลงตอนเช้าก่อนเนาะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเราไปลง อ่ะคลิปจังหวะที่พี่หลีไปปล่อยที่สงขลานะคะแต่ไม่รู้ว่าบรรยากาศทางฝนสงขลาฝนจะตกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ